สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว วรัญญา ชูเชื้อ เลขที่ สามสิบ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับห้า วันนี้จะมาพูดเรื่องโน้มน้าวใจ เรื่องการคิดเชิงวิพากษ์ในการรับข่าวสาร วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่ออธิบายความหมายของการคิดในเชิงวิพากษ์ในการรับข่าวสาร สอง เพื่อให้เข้าใจความสำคัญของการวิเคราะห์ข้อมูลก่อนเชื่อถือหรือเผยแพร่ สาม เพื่อสร้างทักษะในการตั้งคำถาม ตรวจสอบและประเมินแหล่งข้อมูล บทนำ ปัจจุบันโลกเต็มไปด้วยข้อมูลจำนวนมากที่ไหลเวียนอย่างรวดเร็วผ่านสื่อออนไลน์ โทรทัศน์และโซเชียลมีเดีย ผู้คนสามารถเข้าถึงข่าวได้ง่าย แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีข้อมูลเท็จ ข่าวปลอม และเนื้อหาที่บิดเบือนแฝงอยู่ เป็นจำนวนมาก ดังนั้น การคิดเชิงวิพากษ์จึงเป็นทักษะที่ช่วยให้เราสามารถประเมินความถูกต้องของข้อมูลนั้น วิเคราะห์เหตุผลและตัดสินใจอย่างมีสติ ไม่ชักจูง หรือเข้าใจผิดข่าวสารที่ไม่ถูกต้อง เนื้อเรื่อง หนึ่ง ความหมายของการคิดเชิงวิพากษ์ การคิดเชิงวิพากษ์ คือการใช้เหตุผล การวิเคราะห์ และการตั้งคำถามเพื่อประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล โดยไม่เชื่อความทันที แต่ตรวจสอบอย่างรอบคอบก่อนนำไปใช้ สอง ช่วยแยกแยะข้อมูลจริงกับข้อมูลเท็จ ป้องกันการถูกชักจูงหรือหลอกลวง ทำให้ตัดสินใจได้แม่นยำอย่างรอบคอบ ช่วยให้เข้าใจสถานการณ์จากหลายมุมมอง ทำให้การสื่อสารและอภิปรายมีเหตุผลและน่าเชื่อถือ ประเด็นย่อย กอไก่ การตรวจสอบข้อมูลแหล่งข้อมูล ข่าวที่มาจากสื่อที่น่าเชื่อถือหรือไม่ มีหลักฐานรับรองหรือไม่ ผู้เผยแพร่มีจุดประสงค์อะไร ขอไข่ การตั้งคำถามกับข้อมูลที่พบจริงหรือไม่ ใครได้ประโยชน์นี้ ใครได้ประโยชน์จากข่าวนี้ ข้อมูลถูกตัดต่อ หรือบิดเบือนหรือบิดเบือนหรือเปล่า คอควาย การเปรียบเทียบจากหลายแหล่ง หาข่าวจากหลายสำนัก เพื่อตรวจสอบความตรงกัน หลีกเลี่ยงการเชื่อข้อมูลจากแหล่งเดียว งองู การใช้เหตุผลและหลักฐาน ไม่ตัดสินด้วยความด้วยอารมณ์ หรือความรู้สึก เน้นข้อมูล จริงเป็นหลัก ขอบคุณค่ะ